มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือนอากาศ เจ็ด วันข้างหน้า กรมอุตุนิยมวิทยาเผยในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยนะคะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าปกคลุมประเทศลาวตอนบนแล้วก็ประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกจึงทำให้ประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของประเทศเมียนมา ประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ จึงทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ข้อควรระวังขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ ระวังอันตราย ฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่าน บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า ยี่สิบห้า มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม ภาคเหนือในช่วง ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้ ห้าร้อยหกสิบห้า ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุเพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ